เราจะเริ่มกันที่ปูแกะของเขาเอาไปคนละกรรเชียงเร็วเวลาแกะกรรเชียงที่ถูกต้องนะคะทุกคนนี่จะต้องเป็นกรรเชียงที่แกะมาติดกล้ามหนึ่งอันมันจะได้กรรเชียงชิ้นใหญ่พร้อมไหมทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะเป็น feel แบบ ซีฟู้ดพริกเกลือนี่แล้วก็จิ้ม อ่ะทุกคนมาเร็ว
เนี่ย
อ้าวไม่มีใครชนกับเราเลย
ชนชน
กิ้ง ปูหวานมาก ต่อมานะแกงคั่วปูก้อนใบชะครามหนึ่งสองสาม
อืม อืม อืม
แล้วแม่แกงเองอ่ะแกงแบบโบราณโบราณอ่ะกรรเชียงล้วนนะ สามร้อยห้าสิบบาทเราจะมาต่อกันที่หล่นปูก้อนนะคะนี่คือหล่นกะทิไป อือหือ
จริงเหรอจริงเหรอ
อืม
มึง รสชาติโคตรดี